ซึมเศร้ากับหมดไฟมันต่างกันยังไง ผมมีวิธีเช็คให้คุณครับ และถ้าคุณยังไม่รู้คุณก็ต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วย จะได้ไปเช็คตัวเองกันครับ ว่าคุณเป็นซึมเศร้าหรือว่าหมดไฟกันแน่ พอคุณแชร์แล้วก็ไปฟังเฉลยกันเลยครับ อันแรกเลยคือเริ่มจากซึมเศร้ากันก่อนดีกว่า คุณจะรู้สึกหดหู่ สิ้นหวังไม่อยากทำอะไร ถ้าคุณมีข้อนี้คุณ checklist ไว้ก่อนเลยครับ อันที่สองคือมองโลกในแง่ลบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย อันที่สามคือคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณเคยชอบ สี่คือเบื่ออาหารหรือว่ากินมากเกินไป ห้า คือคุณนอนไม่หลับหรือคุณนอนเยอะกว่าปกติ ผ่านไป ห้า ข้อแล้วนะครับ ถ้าใครมีเยอะก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ อันที่ หก คือรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีแรง แม้ไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลย คุณก็ไม่มีแรงครับ อันที่ เจ็ด คือคุณมีสมาธิสั้นและตัดสินใจยากกว่าเมื่อก่อน แปด รู้สึกผิดกับทุกเรื่อง เก้า คือคุณแยกตัวออกจากคนอื่น ไม่อยากเจอใครเลย และ สิบ คือคุณอาจมีความคิดสั้นก็ได้ คุณได้กี่ข้อคุณจดเอาไว้นะครับ ต่อไปไปฟังหมดไฟกันดีกว่า ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง อันแรกคือคุณจะรู้สึกเบื่อไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน สอง คืองานที่คุณเคยชอบกลายเป็นภาระสำหรับคุณ สาม คือคุณรู้สึกว่างานมันไม่มีความหมายเอาซะเลย คุณคิดแล้วคิดอีกก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เลย สี่ คือคุณสมองล้าคิดอะไรไม่ค่อยออก ห้า ก็คือคุณง่วงง่ายเหนื่อยเรื้อรัง หก คือคุณหงุดหงิดง่ายและอารมณ์แปรปรวน เจ็ด คือคุณสมาธิสั้นและทำงานได้ไม่เต็มที่ ผ่านไป เจ็ด ข้อแล้วนะครับ มีใครเป็นกี่ข้อแล้วบ้าง แปด คือคุณรู้สึกว่าคุณฝืนทำไปเรื่อยๆ จนร่างกายคุณพัง เก้า คือคุณเครียดสะสมจนส่งผลต่อสุขภาพของคุณเอง สิบ คือคุณอยากพักแต่คุณรู้สึกผิดที่คุณหยุดงาน ครบ สิบ ข้อแล้วนะครับ คุณเป็นกี่ข้อคุณอย่าลืมคอมเมนต์ลงมานะครับ และคุณดูซิว่าคุณ checklist อันไหนมากกว่ากัน และถ้าคุณรู้สึกว่าซึมเศร้าของคุณมีคะแนนที่มากกว่าหมดไฟ คุณควรไปปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ที่สำคัญคุณจะต้องหาแรงบันดาลใจในการทำงานด้วยนะครับ และคุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าเป็นซึมเศร้าหรือหมดไฟกันแน่ คุณจะได้มีความสุขกันทุกคนนะครับ และคุณมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ